ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาเรียกสติกันดีไหม ชูมือขึ้นมา ออเดอร์ ออกัส ชูมือขึ้นมาค่ะ ชู ข้างหนึ่งทำจีบ จีบ ข้างหนึ่งทำอย่างนี้ก่อน ข้างนี้ทำ L L ทำ L แล้วก็สลับ L จีบ พูดด้วย L จีบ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  เอาพูดด้วย พูดด้วย พูดด้วย พร้อมกัน พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม L จีบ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  มีสติกันหรือยัง ทำไมล่ะ
พูดทำให้ใจสี อวัยวะ การที่
แล้วก็มีอีกเกมหนึ่ง
ผลฟีนิกซ์กำลังบินมา ทำไมเปิดอันนี้ได้อะ ทำไมกระทะของผมเปิดอยู่หน้าตรงนั้นไม่ได้
สีที่อยู่ในตัวหนังสือ โอเคไหม สมมุติอันนี้สีอะไร
สีดำ
สีอะไร
สีขาว
ครูให้อ่านสีอยู่ในตัวหนังสือ เข้าใจไหม อันนี้สีอะไรคะ
ขาว
ขาว อ่ะ ต่อไป
สีม่วง
ชมพู เอา สีอะไร สีอะไร สีอะไร
ชมพู
ชมพู ต่อไป
เขียว
เขียว
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
สีเหลือง สีแดง
เอา ฟ้าหรือแดง
ไอ้แดง แดง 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 น้ำเงิน
ชมพูหรือน้ำเงินไหม
น้ำเงิน ม่วงนะ ไงอันนั้นของครูเป็น
อ้าว ต่อไปคุณครูจะทำเร็วๆ นะ
ฟ้า
เฮ้ย อะไร
แดง แดง เหลือง น้ำเงิน เขียว ชมพู ดำ
เฮ้ย ขาวหรือดำ
ขาว ชมพู ชมพู
เร็วๆ
ดำ ดำ เขียว ชมพู
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
ชมพู เขียว
อ่ะ ต่อไป
น้ำตาล
เฮ้ย น้ำตาลหรืออะไร
น้ำเงิน เขียว น้ำเงิน เหลือง แดง แดง เหลือง เหลือง แดง เหลือง เหลือง ส้ม ส้ม เอ๊ะ แดง น้ำเงิน น้ำเงิน แดง แดง
เก่งมาก ปรบมือให้กับตัวเองค่ะ เคยได้ยินคำว่าคำบอกช่วงเวลาไหม เคยได้ยินไหม ไข่หวานเคยได้ยินไหม เคยได้ยิน คำบอกช่วงเวลาก็คืออะไร ก็คือเวลาเริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง จนถึงเวลาที่สิ้นสุดของเหตุการณ์ ต่อไป คำนี้อ่านว่าอะไร คำแรกอ่านว่าอะไร ไข่หวาน คำแรกอ่านว่าอะไร อะอะไร เอา ฟัง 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 ไข่หวานอ่านพร้อมกัน ไข่หวาน น้ำตาล อ่านว่าอะไรคำแรก อดีต หมายถึงอะไร หมายถึงช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ อย่างเช่น เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้วันอะไร วันพฤหัส แล้วเดือนก่อนคือเดือนอะไรคะ เดือนก่อน
เดือนตุลา
ตุลา ปีก่อนล่ะ ปี พ.ศ. อะไร
2566
เก่งมาก แล้วอันที่สองคืออะไร อ่านว่าอะไรคะ
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือช่วงเวลาที่กำลัง ใช่ ช่วงเวลาที่อยู่ในขณะนี้ใช่ไหม อย่างเช่น วันนี้ วันนี้วันอะไร
เฮ้ย ไม่มีวัน
วันศุกร์ แล้วเดือนนี้ล่ะ เดือนอะไร เดือนอะไร
พฤศจิ
เดือนอะไร พฤศจิกายน แล้วปีนี้ล่ะ ปี พ.ศ. อะไร 2500 เท่าไหร่
แ
แล้วคำสุดท้ายล่ะ อ่านว่าอะไร
อนาคต
อนาคตก็คือช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึง ก็เหมือนวันพรุ่งนี้คือวันอะไร วันเสาร์ แล้วเดือนหน้าล่ะ
ของพีพี เดี๋ยวของพีพีอีกอันหนึ่งใช่ไหม
เดือนหน้าธันวา ธันวา ธันวาคม แล้วปีหน้าล่ะ ปีหน้าปี พ.ศ. 2568 ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าตอนนี้ลูกไก่เป็นปัจจุบัน แล้วอดีตเขาเป็นอะไร ไข่ อนาคตเขาเป็นอะไร ถูกต้อง เรามาดูตัวอย่าง คำว่าเมื่อวานนี้ฉันและครอบครัวไปทำบุญที่วัด เป็นอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตคะ
อดีต
อดีต เมื่อวานนี้ ให้สังเกตคำว่าอะไรคะ เมื่อวาน ต่อไป ต่อไป วันนี้ฉันไปสวนสาธ นะกับแม่ เป็นอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตคะ อะไรนะ ปัจจุบัน สังเกตคำไหนคะ สังเกตคำว่า วันนี้ เก่งมากมะปราง ต่อไป พรุ่งนี้ฉันต้องไปโรงเรียน เป็นอะไรคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต
ปัจจุบัน อนาคต
เดี๋ยว เป็นอะไรคะ
อนาคต
สังเกตจากตรงไหนคะคำว่า
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ เรามาทำแผนผังกันเถอะ คำว่าอดีต ปีที่แล้ว ปีที่แล้วคือปีอะไรนะคะ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วคือปีอะไร
ไปเอา
ปี 6
6 6 แล้วเดือนที่แล้วล่ะคะ เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเป็นเดือนอะไร
ตุลา
ตุลาคม เมื่อวาน เมื่อวาน
วัน
วันพฤหัส แล้วเรามาทำปัจจุบันกันเถอะ ปัจจุบัน
ปี 2567
นี่เฉลย เมื่อวานก็คือวันพฤหัสบดี เดือนที่แล้วก็คือเดือนตุลาคม ปีที่แล้วก็คือ พ.ศ. 2566
พี่ไปฉีกกันนั้นเล่น
ต่อไปปัจจุบัน ปีนี้ปีอะไร
67
67 เดือนนี้เดือนอะไร
พฤศจิกายน
วันนี้ล่ะ วันนี้วันอะไร
วันนี้
วันศุกร์ เรามาดูเฉลยกันเลย ใช่หรือเปล่า ใช่แล้ว วันนี้ก็คือวันศุกร์ เดือนนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายน ปีนี้ก็คือ 2567 ต่อไป คำว่าอนาคต ปีหน้า ปีหน้าคือปีอะไรคะ
68
68 เดือนหน้าล่ะ
เดือนหน้า ธันวา
ธันวาคม พรุ่งนี้ล่ะ วันเสาร์ นี่เฉลย ต่อไป มีใครอยากกินปิ้งย่างไหม ใกล้เที่ยงแล้ว
อยากค่ะ
อยากใช่ไหม คุณครูจะมาให้แต่ละคนหยิบส่งปิ้งย่างไปคนละไม้ แล้วก็จะให้ตอบว่า สมมุติว่าตัวเองหยิบได้อันนี้ คุณครูก็จะถามว่าเหตุการณ์นี้เป็นอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
จะสุ่มเองหรือว่าให้ครูหยิบให้คะ
สุ่มเอง
ก่อน ไปนั่งที่ มีจานเต้า เดี๋ยว อย่าเพิ่ง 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 เดี๋ยวเอาไปนั่งที่ก่อน ฟังไหม เอาไปนั่งที่ก่อน ไปนั่งที่ก่อนนะคะ ใครอยากกินสองไม้ก็ได้นะ ใครอยากสองไม้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะพอได้ไหมอีก ว้าว ไหลแล้ว ไหลแล้ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เอาแบ่งเพื่อนด้วย มันมีเยอะอยู่ แต่ว่าแบ่งเพื่อนด้วย ได้คนละกี่ไม้ แบ่งแม็กด้วย แบ่งกี่ไม้ อ่ะ เอาไปนั่งที่คุณครูจะถามนั่งก่อนนั่งก่อน
วิชา
เอาออกัสกับบอเดอร์นั่งก่อน
คณิต ชั่วโมงที่แล้ว
เดี๋ยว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 อ่าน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 ให้เพื่อนฟังก่อนอ่านให้เพื่อนฟัง
ชั่วโมงที่แล้วฉันเรียนวิชาคณิต เฮ้ยรู้เลย
อันนี้ เป็นอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคต
หนูขอทำอะไร อดีตค่ะ
อดีตอ่ะอดีตวางที่อดีต
อดีต
แล้วก็อะไรอีกนั่งนั่งนั่งก่อน
ชั่วโมง หน้าฉันจะเรียนวิชา
อะไรวิชาอะไร
สังคม
วิชาอะไร มาคุณครูจะช่วยอ่าน
สันเค็ม
สังพละใช่ไหมวิชาพละเป็นอะไรคะ
และ เค็ม กับคุณนะ
เป็นอะไรคะ
เอา
เป็นอดีต
เขาก็เลยบอกว่าเสียเลย
ต่อไปต่อไปใครคะต่อไป ต่อไปใครอามา
ขายปิ้งย่างจะหนู
มายืนมายืนมาอ่านให้คุณครูฟังแล้วก็คุณครูจะถามว่าเป็น
อ่านให้ผมแน่หน่อย
มา
พรุ่งนี้
เดี๋ยวทีละคนทีละคนมาปังอ่านว่าอะไร
ป้าอ่าน
โจ โจไม่โท โจ
กำลังเดินไป
ลังเดินไป
ซื้อน้ำ
เป็นอะไรอดีตปัจจุบันอนาคตเป็นอะไรคะ
อดีต
โจกำลังนะกำลังก็คือ ตอนนี้ไหม ก็คือ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันต่อไปอะไร เมื่อก่อนฉันยังขี่จักรยานไม่เป็นอ่านอะไร เป็นอะไรคะอดีตปัจจุบันอนาคตคำว่าเมื่อก่อนเป็นอะไร อดีตเก่งมากค่ะต่อไปต่อไปเอาการ์ดมาอ่าน อ่านว่าอะไรฉัน
ไปสิ
จะเป็นอะไรซื้อครีมครีมอะไรครีมทาผิวอาบน้ำเมื่อสัปดาห์ก่อนสัปดาห์ก่อนเป็นอะไร สัปดาห์ก่อนคืออะไร จำได้ไหมว่าคำว่าอดีตคืออะไร อดีตรู้ไหม
ตอนนี้
อดีตก็คือ
ตอนนี้
ไม่ใช่ก็คือเวลาที่ผ่านมาใช่ไหม อย่างเช่นใช้คำว่าอะไร
คนบ้า
ไม่ใช่อดีตก็คือ
เมื่อวานฉันใช้บ้า
เมื่อวาน
ฉันเป็นบ้า
ต่อไปคำว่า ปัจจุบันคือหมายถึงอะไรจำได้ไหม
วันนี้ฉัน
ปัจจุบันก็คือเวลาขณะนี้ใช่ไหมก็คือตอนนี้ใช้คำว่าวันนี้หรือ ตอนนี้ แล้วคำว่าอดีตล่ะจำได้ไหมแปลว่าอะไร
เขียนคำ
ไขหวานคำว่าอดีตคืออะไร
ยังบอก
อดีตก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายใน ภายภาคหน้าหรือวันพรุ่งนี้ ใช้คำว่าวันพรุ่งนี้ หรือว่า ครั้งหน้า ใช่ไหม
ทำให้ลูก
สามวันนี้คำว่า ปัจจุบัน อดีต อนาคตเป็นคำอะไร เป็นคำอะไรไข่หวาน
ควบกล้ำ
ไม่ใช่ เป็นคำบอกช่วง
คนยัง
เวลา
ก็ควบกล้ำนะ
ไม่ใช่ เราเรียนอะไร ตอนนี้เราเรียนวิชาอะไร
สังคม
สังคม แต่ว่า คำควบกล้ำเป็น
สังคมศึกษา อันนี้ยังเดียว
คำ ภาษาไทยแล้วตอนนี้เราเรียนวิชาสังคมเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตคะ
เฮ้ยลูกคุณคนรีบคิดดู
อดี
ตอนนี้
ปัจจุบัน ตอนนี้คน
ปัจจุบัน
บ้า
แล้ว
อดีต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 
อดีตก็คือยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมก็คือ
ตอนนี้
มันจะเกิดขึ้นภายในวันพรุ่งนี้หรือว่าคราวหน้า แล้วคำว่า
สั้น
พรุ่งนี้
แม่เคยกินยาพาราเซตามอล
ฉันจะไปเที่ยวมันเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตคะ
ทิปปี้
อนาคต
อนาคต
ทิฟฟี่
แล้วเมื่อวานฉันไปวัด
ทิปปี้ ทิปปี้
เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตคะ
อนาคต
อดีต
อดีต
ข้ากินตอน ป.2 โคตรขม ครูค่ะเป็นไร
สวยสวยสวย
พารา
ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือ
อ๋อดีคอเจนโคตรอร่อย
เป็นคำบอกช่วงเวลาและเหตุการณ์
แม่ก็ดีคอเจนอร่อย
ต่อไปคุณครูจะให้ทำใบงาน
ยาเม็ดหรือยาน้ำ บัวบัวบัว
นี่เอาคำแบบนี้มาตอบเฉยๆ
ยาน้ำ
แม่เขาเนี่ย แม่น้ำอร่อย
ระบายสีด้วยไหม
ไม่ต้องระบายก็ได้ค่ะแต่ว่าเขียนชื่อแล้วก็เขียนเอาคำอยู่บนกรอบมาเขียนลงในช่อง
ไม่อดีต เขียนเขียนเขียน
เขียนว่า อดีตปัจจุบันอนาคต
อดีตล่ะอดีตคือเมื่อวาน
ใช่อดีตคือเมื่อวาน
อดีต
ที่หนักเท่าไหร่
เมื่อวาน
ไม่นี่ไงเขาทำมาให้กี่ข้อล่ะ
สี่
อย่างละสี่ใช่ไหมก็เอาคำตรงนี้มาเติมลงในนี้ แม็กทำได้ไหม
เอา
ดินสอไปไหน
เอาไปเลยเขาเสือเธออยู่แต่ว่า
ต้อง
เอารับตามรีบๆทำ
ไม่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตอนนี้ก็คือปัจจุบัน
ตอนนี้ก็คืออะไรปัจจุบันนะปัจจุบันเขียนลงไปค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้ก็คือปัจจุบัน
วันนี้ก็คือปัจจุบัน
ใช่วันนี้ก็คือปัจจุบัน
ตอนนี้
ตอนนี้เป็นอะไร
ฉีดตรงปากใช่ไหมคะ
กระเทยเท่า
ไม่ใช่ตอนนี้ก็คือปัจจุบันค่ะ
โอ้คำที่ห้า
คำที่ห้า
เป็นตำรวจ
ปีหน้าปีหน้าคืออะไร
จับมือ
คุณครูย้ำตั้งสองสามรอบเลยปีหน้าก็คืออนาคต
อนาคต
นับตังค์เขียนได้แล้ว
ปีขี้
ไม่ใช่ เสร็จหรือยังคำว่าปีหน้า
ปีโด่งเลยอะไรอ่ะคำยากเหรอปีดก
สัปดาห์ก่อน สัปดาห์ก่อนเป็นอะไร
เป็นปีดก
สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ สัปดาห์ก่อน สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ เป็นอะไร
หมู
เป็นอะไรออเดอร์
พอเขียนเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเป็นอะไรคะ
อดีต
อดีต
ยังไงเขาการเกิดขึ้นอยู่ไหน
อ๋อ มันเกิดขึ้นมาแล้วหรือยังคำว่าสัปดาห์ก่อนมันเกิดขึ้นมาแล้วหรือยัง